ตั้งทานแล้วที่ข้ามันบวมมันก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบ
ค่ะ
ไอ้ข้าที่ว่ามันเป็นหนักๆสองครั้งอีกครั้งหนึ่งครับแบบบรรเทา
อืม
คือซองแรกเลยนะครับ ผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
คุ้มมาก
คุ้มมาก
สุดคุ้ม
โอ้ สุดคุ้มเลยนะคะ
ครับถ้าผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอก
ตัวนี้ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจาก
ค่ะ
ที่ความคิดในใจหมดเลย
ค่ะ
ว่ามาเจอตัวนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไร ตัวนี้จะคุ้มกว่าครับดีใจมากที่มาเจอดีบูน
ค่ะ
คิดว่าเป็นยาขนาดสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอ
อืม ค่ะ
เจอดีบูนเอาอยู่เลย
เอาอยู่เลยเนาะโอเคค่ะ
<laughs> ครับ
มันแบบ เขาดีจริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว ก็อยากให้เขาหายเนาะเขาจะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ดีอะ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอะ่ะ เออได้ ได้ เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อืม
เราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้
ค่ะ
คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อืม